สวัสดีในตอนเย็นวันอังคาร พบกันอีกว้าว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 กับรายการงานประจำวันประจำบ้าน แปรรูปมะรุมซึ่งเมื่อวานได้ไปเก็บมาจากข้างทางสาธารณะ ได้มา สิบเอ็ด กิโลกว่าก็ยังแปรรูปไม่หมด เหลืออีก สามสิบ กิโลก็จะแปรรูปให้หมดในวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะได้ไปส่งตลาดรับทรัพย์เหมือนเดิม บอกแล้วงานที่ทำง่าย ได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ต้องใช้เรี่ยวแรงหรือลงทุนอะไรมากมาย แค่หาพันธุ์มะรุมที่ฝักใหญ่ๆดกๆมาปลูก ปีกว่าๆก็ออกผลผลิตแล้ว ตอนนี้ขาดตลาดมาก หายาก ไปถามได้เลยแม่ค้าขายผักทุกๆตลาด มะรุมมีไหม แม่ค้าบอกว่าไม่มี ง่ายๆ ถ้าคุณมีมะรุมนะคุณก็นำไปเสนอแม่ค้า ทั้งแบบเป็นฝักแบบนี้ไป แล้วก็แปรรูปแบบนี้ไปเสนอ แม่ค้าขายผักแม่ค้าขายแกงนะเขาใช้ทุกวันทุกตลาด ตกลงราคากัน ดูขนาดดูคุณภาพ ตกลงกันแต่ละตลาดราคาจะไม่ต่างกัน จะไม่ต่างกันมากมายห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณภาพ แต่ของเราต้องมีคุณภาพอันนี้ต้องเน้นว่าต้องมีคุณภาพ คือต้องดูให้เป็นไม่แก่ไปอ่อนไป เมื่อได้คุณภาพดีแล้วแม่ค้าก็ซื้อมาจำเป็นประจำของผมนี่ส่งมาร้านผักกับร้านขายแกงนี่สิบสี่สิบห้าปี เขาก็ไม่เคยเปลี่ยนใจไปซื้อของคนอื่น <laughs> เพราะไม่มีใครทำด้วยที่ผมทำอยู่คนเดียวทั้งตลาดไปดูได้เลย ร้านอื่นอย่าเอาบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วทำไม่ทัน แค่ส่งร้านแกงกับร้านผักสองสามร้านนี่ก็ทำไม่ทันแล้ว นี่แหละครับงานบ้านๆง่ายๆทำได้ทุกเพศทุกวัย สบายๆทำอยู่กับบ้าน แก๊กก็แก๊กไป ร่างกายได้เคลื่อนไหวบอกแล้วจะได้สองเด้งเด้งหนึ่งได้สุขภาพ เด้งที่สองได้ตังค์ใช้ แบบเพลินพรมแดนเลยล่ะครับ <laughs> หรือว่าถ้าใครปลูกมะรุมนี่จะมีจะมีอนาคต สดใสรุ่งโพธิ์ทองเลยล่ะครับ เป็นโอกาสอันสุดยอดเยี่ยมยอดรักสลักใจ <laughs> ว่า ว่านักร้อง ไปเรื่อยเปื่อยครับ นี่แหละครับ งานง่ายๆบ้านๆทำง่ายๆไม่ยุ่งยากได้ตังค์ใช้ง่ายปลูกง่ายแปรรูปง่ายได้ตังค์ใช้ง่ายๆโอเคนะครับเดี๋ยวจะแปรรูปต่อให้หมดเหลืออีกกิโลกว่าๆโอเคครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ